ไปพูดคุยกับพี่เทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนะครับ รองกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ ASIAPLUS จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ พี่เทิดศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เทิดศักดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคำถามแรกเลยครับ นักลงทุนถามมาเยอะฮะว่าเอ๊ะตลาดหุ้นบ้านเราไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มหรือเปล่าครับพี่ทำไมวันนี้ลงไปแล้วเพื่อนบ้านเขาขึ้นกันฮะ
ครับ จริงๆผมมองว่าไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะครับ มันจะเป็นเรื่องของการปรับฐานในช่วงเวลาสั้นๆก็ได้ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเราปรับขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็
อ่า
ครับ
บังเอิญว่าวันนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นที่วันสุดท้ายก่อนที่หยุดยาว3วันด้วยนะครับแล้วหยุดยาวช่วงนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ผมว่าก็เป็นอะไรที่ต้องลุ้นกันแหละ เพราะว่า มันยังมีสถานการณ์นะครับที่อิสราเอลนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเรายังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะมีการขยายวงหรือไม่ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็มีลุ้นนะครับช่วงวันสุดท้ายก่อนหยุดยาวนะครับ
อืม
แล้วอีก point หนึ่งนะครับเป็นเรื่องของตัวราคาน้ำมันนะครับที่มีการย่อลงมานะครับเมื่อคืนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็อาจจะเห็นว่า1เนี่ยเราขึ้นมาแรงมากเมื่อวานนะครับ2เนี่ย พรุ่งนี้หยุดยาว3วันนะครับ แล้วก็3เนี่ยราคาน้ำมันลงนะครับ ผมว่าเหตุพวกนี้นะครับมันเป็นเหตุที่ทำให้ตลาดเนี่ยปรับฐานนะครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ทีนี้ถามว่าปรับขนาดนี้เนี่ยนะครับมันซีเรียสไหมนะครับ ผมมองว่าไม่ได้ทำให้เสียแนวโน้มไม่ได้ทำให้เปลี่ยนเทรนด์อะไร เพราะว่าแนวรับที่เราขีดไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับเราวางไว้ที่
ครับ
1445 อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมถือว่ายังอยู่ในกรอบนะครับ แล้วก็ยังคิดว่าถ้าเปิดมาสัปดาห์หน้านะครับ เหตุการณ์ไม่ได้มีอะไรซีเรียสมากนะครับ ในส่วนของตัวอิสราเอลเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าตลาดนะครับมีโอกาสที่จะเห็นโมเมนตัมในการที่จะเหวี่ยงขึ้นกลับไปได้ใหม่ครับ
อืม
ค่ะ ถ้างั้นพี่ทัศน์ครับกลยุทธ์การลงทุนยังเน้นในกลุ่มไหนครับเพราะว่าเห็นแล้วภาวะตลาดอาจจะลง
อืม
แค่แบบว่าระยะสั้นแล้วก็ลงอาจจะเมื่อวานคือขึ้นแรงเกินไปใช่ไหมครับผมกลยุทธ์ตัวไหนดีครับ
ครับจริงๆผมมองว่าธีมตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะเล่นได้กระจายพอสมควรนะครับ จริงๆถ้าหากว่าใครที่ชอบหุ้นที่เกี่ยวโยงกับเศรษฐกิจจีนเนี่ยอันนี้ก็มีลุ้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเรื่องของตัวมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ มีการพูดถึงตัวเลข1ล้านล้านหยวนขึ้นมาเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าตัวเลขนี้นะครับถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีนัยสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนตัวเศรษฐกิจนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นนะครับที่เกี่ยวข้องกับ China Play ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวบ้านเรานะครับ เพราะว่าเราหวังนักท่องเที่ยวจีนใช่ไหมครับ อย่าง AOT นะครับ ผมว่าอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกโลจิสติกนะครับ อย่าง Triple I ก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับ อีกประเภทหนึ่งนะครับ ผมก็ดูว่า ตัวที่ เราชอบสำหรับธีมระยะกลางถึงยาวเนี่ยคือธีมพวกส่งออกอาหารนะครับ เราคิดยังไงนะครับ เพราะเรามองว่าประเด็นเรื่อง Food Security จากตรงนี้ไปเนี่ยนะครับ มันจะมีความซีเรียสมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าเราไปเจอเอลนีโญนะครับ ผลผลิตพวกเกษตรอาหารมันลดลงเนี่ย ผมคิดว่ากลุ่มธุรกิจนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นอะไรที่ได้ประโยชน์นะครับ choice อย่างเช่นตัว TU นะครับ หรือว่าจะไปกลุ่มพวกค้าปลีก ICT นะครับ ซึ่งเราเห็นสัญญาณชัดๆว่า quarter 4เนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็น จุดสูงสุดนะครับของปีนะครับเรื่องของ earning นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Com7 นะครับหรือแม้กระทั่ง Advance นะครับพวกนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวเลือกที่สามารถซื้อลงทุนได้ครับ
อ
อื
ื
ม
มครับผม
ครับ
พี่เทิดศักดิ์มองว่าตลาดหุ้นบ้านเรายังจะลงอีกไหมฮะหรือว่าในระดับ1,400น่าจะเอาอยู่กันละ
ผมคิดว่า ฐานที่ปรับลงไปต่ำเนี่ยผมมองว่าไม่น่าจะเป็นอะไรต่ำกว่านี้แล้วนะครับเหตุผลเพราะว่า
อืม
ช่วงที่ถูกกดแรงๆช่วงกรกฎาเนี่ยนะครับเราอธิบายว่ามันเป็นเรื่องของการที่มันต้องหาสมดุลใหม่นะครับหลังจากที่เห็นมุมชัดๆนะครับว่าเฟดเนี่ยนะครับน่าจะคงดอกเบี้ยจากตรงนี้ไปเนี่ยที่เพดาน
ครับ
5.5% เนี่ยนะครับประมาณ
ครับ
8-9 เดือนนะครับเมื่อคงดอกเบี้ยแบบนี้นะครับ พวกบอนด์ยิวนะครับซึ่งอัตราดอกเบี้ยยิวที่ได้เนี่ยมันต่ำกว่าดอกเบี้ยนโยบายนะครับมันก็ถูกดันขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ถึงจุดหนึ่งนะครับมันก็เริ่มหันหัวกลับลงไปนะครับซึ่งผมมองว่ามันเริ่มเป็นอะไรที่
ครับ
adjust ตัวเองไปแล้วนะครับเงินบาทเองนะครับเคยอ่อนขึ้นไปตั้ง37นะครับตอนนี้ก็แข็งค่ากลับขึ้นมาโฟลก็เริ่มกลับขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การปรับสมดุลของตัวตลาดการเงินเนี่ยผมมองว่ามันไม่น่าจะมีอะไรที่สร้างแรงกระเพื่อมเยอะแยะมากมายและตลาดหุ้นนะครับทีนี้ในเมื่อตรงนี้ไม่ได้กระเพื่อมนะครับมันก็ต้องโฟกัสที่ตัวภาพใหญ่ในเชิงพื้นฐานนะครับซึ่งเราเห็นภาพว่าทั้ง GDP growth นะครับทั้ง earning ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมันมีความโดดเด่นค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าองค์ประกอบเป็นแบบนี้นะครับผมก็เชื่อว่าให้การปรับที่แรงๆในช่วงที่ผ่านมาช่วงเดือนกันยายนเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่เห็น
อืม
bottom แล้วก็เราก็เป็น bottom out ออกมาแล้วครับ
อื
อืมครับ
มครับผมเมื่อวานนี้ฝรั่งซื้อมาประมาณ2,000 ล้านดูแล้วบรรยากาศ ฟันโฟไหลกลับมาแล้วหรือเปล่าหรือว่าแค่หลอกๆฮะพี่เทิดศักดิ์ฮะ
ผมเชื่อว่าสัญญาณจากตรงนี้ไปเนี่ยน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเหตุผลเพราะว่าตัวตั้งต้นนะครับคือตัวที่เราเห็นตัวเงินบาทเนี่ยนะครับมันเริ่มกลับมาแข็งค่าชัดเจนนะครับแล้วเมื่อวานที่ซื้อเนี่ยไม่ได้ซื้อแค่ตลาดหุ้นนะครับซื้อตลาดตราสารหนี้ด้วยนะครับ
อืม
16,000 กว่าล้านนะครับแล้วก็ยังมีการเปิดลองในฟิวเจอร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลามาองค์ประกอบที่ค่อนข้างครบนะครับแล้วเงินบาทแข็งด้วยเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเริ่มเห็นทิศทางที่ดีอาจจะเห็นแรงซื้อได้ต่อเนื่องครับ
อ๋อ ครับถ้าอย่างนี้เมื่อกี้พี่ยอดถามหุ้นตัวไหนไปแล้วนะกลุ่ม
อืม กลยุทธ์การลงทุนนะฮะว่าก็น่าเอาตัว
เออ ถ้าอย่างนี้เมื่อฟันโฟเริ่มไหลกลับพี่เทิดศักดิ์มองว่ากลุ่มไหนเป็นโอกาสในจังหวะที่มันย่อมาเยอะๆแบบนี้ฮะ
มอง
ครับก็จริงๆยังย้ำจุดที่พูดไปนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เล่นกับธีมที่เป็น China Play นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกที่เน้นพวกส่งออกนะครับหรือว่าพวกโลจิสติกนะครับแล้วก็กลุ่มพวกท่องเที่ยวนะครับที่หวังนักท่องเที่ยวจีนเข้ามานะครับกลุ่มอาหารที่เป็นการส่งออกนะครับแล้วก็ยังมีกลุ่มพวกค้าปลีก
อ่า ครับ ครับ
ICT ตรงนี้ครับ
อืม
อืม ครับพิทยศักดิ์ครับทาง ASIAPLUS มีการ ทำบทวิเคราะห์เกี่ยวกับว่างบการเงินของไตรมาส3ครับผม
ครับ
ว่าจะเติบโตทั้ง year on year และ Q on Q มีบ้างไหมครับ
ครับก็จริงๆมีเมื่อวานนี้เรามีให้ list ไปประมาณสัก15บริษัทนะครับซึ่งดูภาพแล้วเนี่ยนะครับผมว่า15บริษัทนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจคือที่เราซอสไปเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับคือตัวที่ดูแล้วเนี่ย1นะครับมีการเติบโต
ครับ
quarter 3เนี่ยนะครับทั้ง year on year นะครับแล้วก็ Q on Q นะครับเงื่อนไขที่2เนี่ยเราบอกว่าเราจะหาตัวหุ้นนะครับที่มีการปรับเพิ่ม
ครับ
fair value ขึ้นมานะครับในช่วง1เดือนที่ผ่านมานะครับซึ่งช้อยที่ออกมาเนี่ยนะครับมันก็มีที่น่าสนใจหลายตัวผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น
ครับ
Com7 ที่พูดถึงไปนะครับ
อืม
อืม
WHA นะครับ Top บำรุงราษฎร์ Advance นะครับพวกนี้ครับเป็นหุ้นที่ก็คือเป็นส่วนที่ผมพูดถึงสักครู่นี้แหละครับ
ครับครับ
อืมครับ
กลุ่มแบงก์ละฮะยังน่าสนใจไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะเห็นงบกลุ่มแบงก์ออกมาแล้วแล้วก็เมื่อวานก็ทิสโก้ก็ถือว่ากำไรก็ออกมาตามคาดอยู่เหมือนกันนะฮะ
ครับจริงๆผมมองว่าไม่ดูแล้วไม่ค่อยตื่นเต้นนะครับเพราะว่าแบงค์เท่าที่ทำภาพรวมๆของ earning quarter 3เนี่ย เห็นตัวเลขประมาณ 60,000 ซึ่งโตขึ้นมานิดหน่อยนะครับก็ถือว่าไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไรและส่วนใหญ่เนี่ยเรายังเชื่อว่ายังอยู่ในขอบเขตที่ไม่ต้องทำการปรับประมาณการอะไรนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ตัวไหนที่ถูกอยู่แล้วนะครับก็สามารถซื้อลงทุนได้แต่ถามว่าด้วย earning เนี่ยจะเป็นตัวที่ฉุดทำให้ราคากระโดดไหมผมคิดว่าไม่ถึงขนาดนั้นแต่ถ้าจะซื้อสะสมเนี่ยนะครับเราก็ไล่มาตั้งแต่ตัวแบงก์กรุงเทพที่เป็นแบงก์ใหญ่นะครับรองลงมาเนี่ยก็จะเป็น
อืม
K-Bank ครับ
อื
อืมครับผม
มครับ
อย่าง JMT ทาง ASIAPLUS ได้มีการทำบทวิเคราะห์ไหมครับเพราะดูเหมือนว่าวันนี้ราคาก็ ลงต่ำมาอีกนะฮะ
ครับก็จริงๆเราก็มองภาพว่าเป็นตัวหนึ่งถ้าราคาย่อลงมาก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยนะครับเราก็ยังมีความเชื่อนะครับว่าตัวทิศทางของ earning เนี่ยนะครับยังน่าจะเป็นอะไรที่สามารถเติบโตได้ดีอยู่นะครับในช่วง quarter 3นะครับก็เลยมองว่าถ้าเป็นประเด็นเรื่องความกังวล
อืม
earning เนี่ยก็ไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่นะครับก็เลยดูว่าจังหวะนะครับถ้าหากว่าราคาย่อลงมาแรงๆนะครับก็อาจจะเป็นอะไรที่รอมันสะเด็ดน้ำสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เริ่มยืนฐานได้เนี่ยนะครับแล้วค่อยๆขยับเข้าไปซื้อใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ
อืม
อ่านะครับอ่ะพี่เทอศักดิ์มองสัปดาห์หน้าตลาดหุ้นไทยจะเป็นยังไงครับ
อืมค่ะ
ครับผมยังมองดีนะเพียงแต่ว่าโอเคมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงว่าช่วงที่เราอยู่3วันเนี่ยนะครับสถานการณ์ของอิสราเอลนะครับ
อ่า
มันไม่ควรจะมีการขยายวงออกไปนอกจากคู่กรณีนะครับ
ครับ
ครับ
ถ้าไม่ได้มีการขยายวงนะครับแล้วก็เหตุการณ์ไม่ได้เป็นอะไรที่ลุกลามบานปลายเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าน่าจะทำให้มูดของตลาดเนี่ยนะครับในช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ยสามารถที่จะกลับตัวฟื้นขึ้นมาใหม่ได้นะครับโดยที่เราดูกรอบเนี่ยนะครับสั้นๆนะครับแนวต้านประมาณสัก15โทษครับ1465นะครับตรงนี้ก็ยังมีโอกาสที่ทะลุได้อยู่ครับในสัปดาห์หน้า
อืม ครับถ้าอย่างนั้นวันนี้เองนักลงทุนเองอาจจะสามารถห่อหุ้นข้ามสัปดาห์ได้ใช่ไหมฮะหรือแนะนำยังไงดีครับ
อืม
สามารถทยอยซื้อแล้วก็ถือระยะกลางถึงยาวได้ครับ
อ๋อครับ
นะครับอีกนิดนึงครับกลุ่มน้ำมันหลายคนก็มองกันอยู่แล้วก็มีคำเตือนทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็บอกว่าห่วงว่าราคาน้ำมันหลังจากนี้มันจะพีคขึ้นต่อมุมมองของพี่เทิดศักดิ์มองไงฮะ
อืม
จริงๆราคาน้ำมันเนี่ยผมมองว่าโอกาสที่จะเห็นการ trading ไปรอบๆของมันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็พิสูจนะครับว่าช่วง2เดือนเศษก่อนหน้านี้เนี่ยมันใช้เวลาไม่นานเลยขึ้นจาก9
อืม
70เหรียญขึ้นมาเป็น90เหรียญกว่านะครับตอนนี้ราคาก็ย่อไปนะครับแล้วก็มีการสลับเข้ามาด้วยประเด็นเรื่องตัวอิสราเอลนะครับตรงนี้นะครับก็คือมองภาพว่าถ้าเห็นราคาย่อลงมานะครับในโซนแถวๆประมาณสัก80เนี่ยนะครับผมมองว่าอาจจะเป็นโซนที่คนที่อยากจะ trading นะครับสามารถที่เข้าไปซื้อหุ้นน้ำมันเนี่ยรอเก็งกำไรจังหวะตรงนี้ได้เหมือนกันครับ
อืมอืมครับ
อืมมีแนะนำไหมครับพี่มีแนะนำไหมครับ
ก็จริงๆถ้าน้ำมันผมว่าที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยก็คงเป็นตัวสผ.นะครับแล้วก็ตัวท็อปนะครับ
ครับ อ๋อสผกระท็อป
อืมครับ
นะฮะผลประกอบการน่าจะดีอยู่นะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่เทิดศักดิ์มากนะครับ
ดี
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ